สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ รัฐบาลจีนนะครับสั่งให้ประชาชนกักตุนสินค้านะครับในสภาวะฉุกเฉินนะครับเหตุผลคืออะไรนะครับนะเรามาติดตามข่าวชิ้นนี้กันนะครับ จีนสั่งกักตุนอาหารและสินค้าในสภาวะฉุกเฉินนะครับที่เราเรียกว่า panic buying นะก็คือการซื้อเพราะว่า ผู้คนเริ่มแตกตื่นเหมือนกันนะเมื่อมี ประกาศนะครับจากทางรัฐบาลจีนออกมานะให้ประชาชนไปกักตุนสินค้านะในสภาวะฉุกเฉินนะครับผู้คนก็วิ่งไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะไปต่อสู้แย่งชิงอาหารกันนั่นเองนะ ก็เรียกว่าเกิด panic buying นะพวกขนมปังกรอบนะที่ ใช้ในทางการทหารเนี่ยนะครับมาพวกเนื้อสัตว์ก็ได้กลายเป็นการค้นหานะมีการ search กันสูงสุดในออนไลน์นะพวกข้าวซอสปรุงรสนะซอสพริกนะและเส้นบะหมี่พวกก๋วยเตี๋ยวก็กำลังเป็นเทรนด์นะในอาลีบาบานะของการ search ค้นหาในเครื่องนะครับ รายการกักตุนสินค้าในครัวเรือนนะคำถามคือเกิดอะไรขึ้นนะคนจีนเนี่ยกำลังกักตุนมากขึ้นกำลังซื้อกะหล่ำปีข้าวซอสนะ บรรดาผู้ขายต่างๆก็กำลังขาดแคลนจากคลังสินค้านะครับถามว่าทำไมนะครับทางรัฐบาลของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกระตุ้นสนับสนุนผู้คนให้กักตุนเพิ่มขึ้นนะครับโดยรัฐมนตรีนะว่าการกระทรวงพาณิชย์นะออกประกาศในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะว่าพวกเขาขอร้องผู้บริหารท้องถิ่นให้สร้างความมั่นใจว่ามีจะมีอุปทานการผลิตที่เพียงพอนะเพื่อที่ผู้คนสามารถกักตุนนะเพิ่มขึ้นได้นะครับ แล้วก็มีการประกาศแจ้งว่านะครับในส่วนท้องถิ่นทั้งหมดเนี่ยต้องสนับสนุนและส่งเสริมการหมุนเวียนบริษัทสินค้าทางการเกษตรนะอย่างขนาดใหญ่เพื่อที่จะเป็นสัญญาณของอุปทานการผลิตในระยะยาวและข้อตกลงทางการตลาดจัดเก็บรักษาพืชผักต่างๆที่ทนทาน ก็ควรได้ถูกการจัดซื้อล่วงหน้านะและอุปทานของสินค้าก็ควร จะถูกล็อกนะเพื่อที่จะจัดเตรียมให้แก่อาหารของท้องถิ่นและลูกค้าต่างๆนะครับ ส่งเสริมให้ครอบครัวต่างๆเก็บสะสมสิ่งของจำเป็นในชีวิตประจำวันในปริมาณหนึ่งตามความจำเป็นให้พอกับความต้องการในสถานการณ์ฉุกเฉินนะชีวิตประจำวัน ก่อสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายการจัดส่งในสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆแต่ไม่ได้บอกว่าทำไมนะฮะทำไมประชาชนจีนเนี่ยนะจำเป็นต้องกักตุนนะสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน ทางรัฐบาลบอกว่าฤดูหนาวนะหรือสถานการณ์ฉุกเฉินนะทุกประเทศก็มีประสบการณ์ฤดูหนาวนะแต่ไม่มีประเทศไหนที่มีเสรีภาพจากความเสี่ยงของสถานการณ์ฉุกเฉินแต่รัฐบาลต่างๆก็ไม่ได้ขอร้องให้พลเรือนต่างๆของพวกเขาให้กักตุนนะเพิ่มขึ้น ซึ่งในทางตรงข้ามนะครับรัฐบาลต่างๆส่วนใหญ่จะแนะนำต่อต้านนะการกักตุนนั่นเองแต่จีนดูเหมือนกำลังเป็นข้อยกเว้นนะและมันไม่น่าจะใช่ทางที่ดีนะฮะ นี่คือผู้สื่อข่าวเขารายงานนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดได้ว่าเกิดวิกฤตอาหารหรือ food crisis หรือมีโอกาสนะของการล็อกดาวน์ทั่วประเทศไหมนะหรือว่าจีนเนี่ยกำลังคาดการณ์ความตึงเครียดนะ กับไต้หวันนะกำลังจะระเบิดออกหรือเปล่านะหรือว่าการคาดการณ์ฤดูหนาวนะครับที่มีความรุนแรงสุดขั้วนะที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ ซึ่งจีนยังคงยืนยันนะว่าไม่ใช่เป็นการขาดแคลนทางอุปทานนะครับโดยทางเจ้าหน้าที่นะจากพาณิชย์นะก็ได้บอกแก่ผู้สื่อข่าวของรัฐนะครับในช่อง ซี ซี ที วี นะครับ อุปทานของสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันเนี่ยมีเพียงพอนะในทุกๆที่นะและอุปทานนะก็ควรได้รับการรับรองนะอย่างสมบูรณ์เต็มที่นะครับ ก็คำถามคือนะถ้าเรามองแล้วเนี่ยอะไรคือสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับทางผู้สื่อข่าวก็คาดการณ์ไปว่าอาจจะมีโอกาสล็อกดาวน์กักตัวทั่วประเทศนะจากการแพร่ระบาดโควิดรอบใหม่หรือไม่นะครับหรือว่าความตึงเครียดนะครับกับทางไต้หวัน นะหรือว่า มันเป็นฤดูหนาวนะที่กำลังจะมานะจะเป็นฤดูหนาวที่มันมีความผิดปกตินะทำให้เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรฮะมันมีความเสียหายทางการเกษตรนะครับหรือว่าเป็นการขาดแคลนนะเรื่องของ พืชผักผลไม้ต่างๆนะจากสถานการณ์นะอย่างเช่นน้ำท่วมที่ผ่านมาหรือสถานการณ์อากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ นะเพราะฉะนั้น สิ่งที่พูดไปเนี่ยนะก็ไม่มีใครรู้นะคือผู้สื่อข่าวนะต่างประเทศช่องหนึ่งเขาคาดการณ์อาจจะเป็นหนึ่งในสี่เหตุผลนี้หรือเปล่าที่บอกนะครับอาจจะล็อกดาวน์กักตัวทั่วประเทศจากการแพร่ระบาดนะโควิดระลอกใหม่นะครับหรือว่าเป็นความตึงเครียดกับไต้หวันหรือเปล่าที่มีข่าวว่าน่าจะเกิดสงครามระหว่างกันหรือเป็นฤดูหนาวนะที่กำลังมานะหรือว่าเรื่องของความเสียหายทางพืชผลนะทางการเกษตรนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผู้สื่อข่าวนะต่างประเทศเขาคาดการณ์กันนะแต่ว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลจีนแถลงออกมานะครับทางรัฐบาลจีนเพียงแต่บอกว่าให้ ไปกักตุนสินค้านะครับ คล้ายๆว่าอะไรที่มีความจำเป็นในชีวิตประจำวันนะที่เราต้องใช้อ่ะนะไปซื้อกักตุนมาในปริมาณหนึ่งนะเพราะว่ามันเตรียมพร้อมใน เขาเรียกว่าสถานการณ์ฉุกเฉินนะในสภาวะฉุกเฉินนั่นเองนะครับ โดยทางรายงานข่าวก็ยังพูดต่อไปว่าจีนเนี่ยนะครับไม่เคยขอร้องนะให้พลเรือนเนี่ยนะกักตุนนะครับแม้ว่าพวกเขานะมีคำสั่งล็อกดาวน์นะคนเนี่ยนับเป็นล้านๆคนนะครับในปีที่แล้ว สองพันยี่สิบ นะตอนที่มีการระบาดนะครับของโคโรนาไวรัสนะครับครั้งแรกนะครับก็มีการ ล็อกดาวน์นะแต่ไม่มีการแจ้งเตือนให้กักตุนนะในกรณีของอู่ฮั่นนะครับแล้วก็ในหูเป่ยนะแต่ทำไมนะพวกเขาเนี่ยกำลังออกประกาศ นะให้ประชาชนไปกักตุนสินค้าในขณะนี้นะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวต่างประเทศนะครับที่ออกมาในช่วงต้นนะพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับผมเห็นว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจนะแล้วก็ถ้าเรามองในอีกด้านหนึ่งอาจจะอาจจะเป็นไปได้ถ้าเรามองนะว่าลักษณะของรัฐบาลจีนเนี่ยเป็นลักษณะของ proactive คือเป็นการกระทำล่วงหน้านะเขาจะไม่คือถ้าเราสังเกตการบริหารจัดการของจีนเนี่ยนะเขาจะไม่ลักษณะ reactive คือเขาจะไม่ใช่ว่าเกิดเหตุแล้วค่อยไปลงมือปฏิบัตินะแต่เขาจะคาดการณ์ก่อนว่าจะเกิดเหตุอะไรนะเช่นอาจจะมีการระบาดระลอกใหม่หรือไม่หรือในกรณีที่ มีความขัดแย้งมีการศึกสงครามขึ้นมานะหรือว่าฤดูหนาวนะที่กำลังมานะหรือว่า ความเสียหายทางพืชผักผลไม้ก่อนหน้านี้อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีลักษณะมองแบบ proactive นะรวมถึงเรื่องของเงินเฟ้อที่กำลังจะมาด้วยก็จะเหตุเป็นเหตุผลหนึ่งเพราะฉะนั้นการซื้อล่วงหน้าถือว่าดีนะซื้อล่วงหน้า เดือนหนึ่งอย่างเงี้ยสองเดือนอย่างเงี้ยนะครับนะเพื่อป้องกันนะการขาดแคลน แล้วก็เรื่องของราคาด้วยนะทำให้ประชาชนเนี่ยไม่เดือดร้อน ก็คือพูดง่ายคือประชาชนคนไหนที่มีกำลังซื้อนะพอมีกำลังซื้อที่จะซื้อกักตุนล่วงหน้าซื้อของล่วงหน้าเนี่ยนะครับก็จะช่วยลดนะปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อที่กำลังมาทั่วโลกนะรวมถึงในจีนด้วยนะครับเพราะว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจในจีนเองก็บ่งบอกมาถึงว่า มีการเฟ้อนะครับของเงินเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเกิดขึ้นในสหรัฐเกิดขึ้นในยุโรปนะแล้วเข้ามาในประเทศต่างๆในเอเชียรวมถึงจีนแล้วเข้ามาถึงในบ้านเราเช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับตอนนี้เป็นข่าวต่างประเทศนะที่นักวิเคราะห์เขามองมา มีแต่เขาก็ตั้งคำถามข้อสงสัยว่า ทำไมจีนนะซึ่ง อ่อนไหวต่อเรื่องของนะการ เรื่องของการขาดแคลนอาหารแต่สั่งให้ประชาชนกักตุนนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการนะเข้าร่วมกลุ่ม ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับซึ่งเป็นการพูดคุยรายสัปดาห์นะผ่านแอปพลิเคชัน Wolf Meeting นะครับซึ่งจะมีการพูดคุยในในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสามหรือสองครึ่งถึงสามครึ่งนะครับก็เป็นการพูดคุยกันรอบด้านทั้งทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ก็พูดคุยได้เต็มที่มีเสรีภาพมากกว่าในช่องทางปัจจุบันนะครับก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับโดยการส่ง นะข้อมูลของท่านนะครับมาให้ครบนะครับนะก็ต้องขีดเส้นใต้ส่งมาให้ครบนะครับชื่อนามสกุลจริงนะครับอายุและอาชีพของท่านนะเข้ามา ผ่านช่องทางอีเมล address ผมนะครับ ArjarnSek สิทธิ์ at gmail dot com นะครับ คือบางท่านอาจจะส่งเข้ามาใน ไลน์ นะผมก็รบกวนนะส่งเข้ามาใหม่นะในอีเมล address ผมนะครับนะ ArjarnSek สิทธิ์นะครับ at gmail dot com นะครับก็รบกวนส่งข้อมูลเข้ามาให้ครบด้วย ซึ่งท่านก็ได้สิทธิพิเศษในการรับ Meeting ไอ ดี กับ Meeting Password ในการประชุมนะก่อนล่วงหน้า สิบห้า นาทีนั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับนะอยู่กันเป็นชุมชนนะสำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่องและชุมชนของผมนะครับ ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ก็สามารถทำได้นะครับ ตามบัญชีนี้นะก็คือเราอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนนะความความเป็นอยู่ของชุมชนตั้งอยู่ได้ก็ด้วยความร่วมมือนะช่วยเหลือกันนั่นเองนะคนมีก็ให้ได้นะคนไม่มีนะก็ไม่มีจะให้แต่เราจะไปรอดไปด้วยกันนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ